แล้วมันก็จะทำให้ดูลื่นไหลแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับผมที่เขามีมาให้เนี่ยมันก็สังเกตได้ง่ายเลยตัวแอปแต่ละอันเนี่ยมันจะแยกเป็น Line Messenger IG
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Mi More ค่ะ
เดี๋ยวนี้ตบมือเบาแล้ว กลัวเสียงมันเข้าใช่ไหมเจ้าตัวนี้นะครับผม
<laughs> กลัวเสียงเข้าใหม่
Honor Watch 6 นั่นเองนี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงประสบการณ์เราก็จะมารีวิวหลังจากใช้งานจริงกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปดูตัวจริงเดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์หรือว่าไฮไลท์ที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องกันหน่อยนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะเป็น 1.47 AMOLED LED Screen นะครับผมแล้วก็สามารถวัด heart rate ได้ continuous เลยก็คือวัด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม Sleep Monitor อันนี้ก็ตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวันเนี่ยก็วัด nap sleep ได้เหมือนกันนะครับผมมี SpO2 อันนี้ฟีเจอร์ใหม่ของประจำปีนี้เลยนะครับ สามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้ด้วยสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็ track ประจำเดือนได้นะ อันนี้ได้ใช้บ้างหรือเปล่าเนี่ยฟีเจอร์นี้
<laughs> ยังไม่ได้ใช้
<laughs> แล้วก็จะมี Sport Mode นะครับผมสามารถเลือกได้ถึง 10 แบบด้วยกันในการ Workout แต่ละชนิดนะครับผมแล้วก็จะมี NFC แล้วก็กันน้ำ 5 ATM นะครับผมก็สามารถลึกได้สูงสุด 50 เมตรกันเลยทีเดียว ตัวนี้มันใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะ เราเอาไปให้เธอใช้นี่เป็นยังไงกันบ้างหลังจากใช้มา
จริงๆ ช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ออกไปไหน
<laughs> อ๋ออยู่แต่ห้อง
ใช่ ส่วนมากที่ใช้นะคะ ก็จะได้ใช้ notification
อ่า
เพราะว่าทำงานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีพวกวัด SpO2
เอาไว้ดูพวกออกซิเจนในเลือดใช่ไหม
เอาไว้ ใช่
ครับผม
แล้วก็จะมีใส่ตอนนอน มีอะไรอีกอะ
ดูความเครียด
เออใช่มี
ตัวนี้ดูความเครียดได้แบบมอนิเตอร์ทั้งวันเลย
ใช้ดูความเครียด
ไม่ต้องกดแล้วก็ค่อยมอนิเตอร์นะ ตัวนี้มันจะ auto monitor ให้เลย แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่มาใหม่เนี่ยก็
ใช่
auto detect workout ได้ด้วย สมมติว่าเราออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะตรวจจับให้อัตโนมัติเลยนะ
อืม อ๋อใช่แล้วมันก็เตือนเก่งมากนั่งนั่งทำงานอยู่ไปลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเก่ง อ๋อเปิดฟีเจอร์นั่งนานไว้ใช่ไหม
ตลอดเวลา ใช่ ใช่ก็คือก็ดีนะมันทำให้รู้สึกว่าเออต้องขยับแล้วแหละนั่งทำงานมานานเกินไปอะไรเงี้ย
ขยับเปลี่ยนที่ทำงาน
เออ <laughs> ฟีเจอร์หนึ่งที่เราใช้เลยอันดับแรกนะคะก็คือเปลี่ยนภาพหน้าจอ
<laughs> มาถึงนี่กดอันนี้ก่อนเลย
<laughs> เปลี่ยนภาพหน้าจอก่อนเลย
ก็คือกดค้างนะครับผมลองดูอะไรก็ได้นี่ แล้วก็สามารถเลื่อนซ้ายขวาได้เลยนะครับ นอกจากเปลี่ยนแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังสามารถมาเลือกในตัวแอปได้นะ อันนี้มีให้เลือกถึง100กว่าแบบเลยนะครับ ก็ Huawei Health นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาตรง Watch Face นะครับผมแล้วก็กดคำว่า More ตรงนี้ นอกจากที่เขาจะมี recommend มาให้แล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นไม้ก็คือที่เราดาวน์โหลดหรือว่าที่เขามีให้เราใช้เลยนะ แล้วก็จะมี Top Free ข้างบนนะครับผมสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ใช้ได้หมดเลยนะ พวกเนี้ยคือแบบมีมาให้เลือกโคตรเยอะ
แล้วก็อันถัดมานะคะที่ใช้ชอบดูเลยจริงๆก็คือตัวหน้าจอเนี่ยลำดับไว้ให้อยู่แล้วว่าเลื่อนไปแล้วเจออะไรเงี้ยคือเราก็เลื่อนดูอันเนี้ยอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ <laughs>
อันแรกเลยที่เลื่อนปัดขวามาเนี่ยก็จะเจอการวัด heart rate อันนี้ก็คือใช้ดูได้เลย
ใช่
real time นะคะแล้วก็จะมีพวก
สภาพอากาศ
สภาพอากาศแล้วก็ไอตัวที่วัดการนอนหลับอันนี้ก็เลื่อนมาดูได้เลยก็จะมีเรื่องความเครียดเลเวลที่เราอยู่เนี่ยมันคือมากกว่า average มากกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสรุป activity นะคะที่เราทำไปมียืนมีเดินมีอะไรอย่างเงี้ยไปเท่าไหร่กี่ก้าวแล้วก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยดูแล้วเศร้าจัง
ใช่ ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมอยู่แต่ห้อง
ไม่ได้ทำอะไร ใช่ เศร้ามากที่เขาเซตมาให้เราปัดปัดไปเนี่ยก็จะเจอตรงนี้
แต่ที่จริงเราสามารถ custom ได้นะ หรือว่าเราจะเลือกหรือลบอันไหนที่เราไม่ต้องการก็ได้ สามารถทำได้จากในตัวเรือนเลยนะ อันนี้นะเราเลือกมาให้เธอเรียบร้อยแล้ว ที่จริงอ่ะมันมี Alipay ด้วยนะสำหรับใครที่อยู่ประเทศจีนหรือว่าใครใช้เป็นแบบ
ใช้จ่ายตังค์ได้เลย
ใช่ แต่บ้านเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ
ใช่ แล้วก็เขาก็จะมีปุ่มกดนะคะ ก็จะมีเมนูอีกต่างๆมากมาย เกี่ยวกับ workout อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีให้เลือก10แบบ
indoor walk outdoor cycle indoor cycle pool swim อะไรต่างๆมากมายนะคะ แล้วเราก็ดู workout record ได้ด้วยนะคะ ว่าทำอะไรแต่นี่ไม่ได้ใช้เลย
<laughs> ว่างเปล่าครับผม
แล้วจะมี SpO2
มาในรุ่นราคาประหยัดด้วยนะ ปกติแล้วเนี่ยราคานี้ไม่ค่อยมีมาให้นะ SpO2 เนี่ยโคตรโหดเธอต้องอยู่นิ่งๆนะ <laughs> นี่นะครับผมที่วัดมาได้ตะกี้เลย ใช่หรือเปล่าไหนขอดูหน้าจอหน่อย
หายไปแล้วใช่ถูกแล้ว
<laughs> โอเค 94 นะครับผมยังได้อยู่ แล้วก็ปกติเนี่ยเขาจะให้เกิน 95 หรือว่าเกิน 90 นะครับ ปัดซ้ายก็จะเป็นการย้อนกลับหรือว่าไปโหมดก่อนหน้านี้นั่นเอง แล้วก็จะมี activity นะครับของแต่ละวันมี sleep tracking แล้วก็มี stress นะครับ แล้วก็จะมีการฝึกหายใจนะครับผม breathing exercise notification แล้วก็ weather นะครับ อันนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะ แล้วก็จะมี Alipay นะครับผม stopwatch ก็จับเวลาได้นะครับ แล้วก็จะมี timer ตัวนับถอยหลังหรือว่า alarm ตั้งปลุกก็ได้ ตัว flashlight ก็จะเป็นตัวไฟฉายนะครับ ก็ตอนกลางคืนเนี่ยมาปิดอะไรหมดแล้ว ก็ใช้เป็นตัวเนี้ย
สว่างมากอยู่นะ
โคตรสว่างอะ แล้วก็ลองสุดท้ายนะครับ Find My Phone ลองกดดูก็ได้ ตัวมือถือหรือว่า iPhone ของเราเนี่ยก็จะดังเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นส่วนของ setting เขาก็จะมีเรื่องของ display ก็คือหน้าจอนะคะ แสดงผล vibration การสั่นเตือนของตัว watch เนี่ย แล้วก็สามารถตั้งโหมดสำหรับห้ามรบกวนได้ มี workout setting ด้วยตรงนี้กดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตรง auto detect workout
โอเคครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันของเจ้าตัวเรือนนะครับมาดูภายนอกกันหน่อยดีกว่าเนี่ยหลังจากใช้งานแล้วเป็นยังไงกันบ้าง หน้าจอมันลื่นไหลมากเลยนะ แล้วก็ notification เนี่ยแจ้งเตือนมันจะมีพวกรูปลักษณะ แล้วก็จะมีแอปต่างๆ เราสามารถมา custom แอปได้นะว่าจะให้มันเนี่ยเตือนแอปไหนบ้าง ที่เขามีมาให้เนี่ยมันก็สังเกตได้ง่ายเลยตัวแอปแต่ละอันเนี่ยมันจะแยกเป็น Line Messenger IG เนี่ยมันก็จะเป็นรูปของมันมาเลย แล้วก็การอ่านเนี่ยง่ายมากๆเลยนะผมตัวเขาเนี่ยให้มาใหญ่มากๆคือแบบ
ใช่
เลื่อนอ่านได้เลยอะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ใหญ่นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ่านเมลเลยด้วย
จริงไหม
ใช่
<laughs> แล้วก็ข้อความภาษาไทยนี้ก็อ่านได้นะไม่มีปัญหาอะไรเลย ตัวหนังสือนี่ไม่กระโดดใช่ไหมไม่มีเว้นวรรคไม่มีแบบผิดมนุษย์มนา
ไม่ใช่ อ่านได้ปกติ
อ๋อโอเคนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มันมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 1.47 นิ้วใช่ไหมมันไม่ธรรมดาตรงที่ข้างๆเนี่ยมันจะเป็น 2.5D Curve Display นะครับผมตอนเราปัดหรือว่าตอนเราเล่นเนี่ยมันก็จะให้ feel ที่ smooth นะครับผมแล้วมันก็จะทำให้ดูลื่นไหลแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับผมการ touch screen เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย สีสันนี้ก็สวยแล้วก็คมชัดนะครับผมใน rate ราคานี้ก็คือถือว่าให้มาเยอะมากๆแล้วนะแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มสุดๆเลย
บางตัวเนี่ยเขาจะไม่ได้สามารถแจ้งเตือนได้ทุกแอปขนาดนี้ อันนี้คือแบบว่าได้เยอะมากจริงๆ เพราะตอนแรกแบบ อย่าง Slack อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเด้งด้วย
เด้งด้วย
อันนี้ก็เด้งด้วย
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยเรายังไม่ได้แกะเลยนะครับผมเนี่ยก็คือเป็นที่ชาร์จนั่นเองตั้งแต่เราแกะออกมาใช้งานแล้วเนี่ยแบตมันยังเหลืออยู่โคตรเยอะเลยนะ
38%
38 เลยนะตอนแรกเนี่ยมัน 70 ได้ใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยมันสามารถใช้ได้
อาทิตย์หนึ่ง
2 อาทิตย์นะครับผมตามสเปคของเขาเนี่ยราคานี่ก็อยู่ที่ 1,490 บาทนะครับผมฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันโคตรเยอะแล้วก็ตัวอื่นนี่ให้มาไม่ได้นะในราคาเท่านี้
ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมของเจ้าตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปนี้
แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบาย